Taodang สวัสดีครับพบกับช่วงเต่าแดงแสดงของนะครับ วันนี้พบกับโจเต่าแดงแล้วนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับใครสาวกกีต้าร์โปร่งยี่ห้อ Veelah นี้ต้องร้องกรี๊ดแน่นอนครับผม คือเขาทำทรงออกมาเป็นทรง Taylor Gs Mini ครับ โอ้โห เป็นทรงที่แบบ สุดยอดสุดละของ Taylor เนี่ย แต่เขาทำมาในราคา หกพัน กว่าบาทเองครับ มีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับผม อ่า เป็น Top Solid ด้วยนะครับ โอเค ไม่มีอะไรมากละ ไปรับชมรีวิวกันเลยดีกว่าครับ อย่างกับ Taylor Gs Mini อ่า อ่าไม่เบานะครับตัวนี้จ้า เดี๋ยวผมมาเกริ่นก่อนนะครับว่ามันตัวนี้มันมีสองรุ่นเป็นยังไง ตัวแรกนะครับ นี่เลย Camper M ครับ อ่า นี่ครับ M หมายความว่ามะฮอกกานีนั่นเองครับ ด้านหลังนะครับ กับด้านข้างครับจะเป็นสีแบบนี้ครับมะฮอกกานี นะเดี๋ยวดู Camper R ครับ ตัวนี้นั่นเองครับ Camper R นี่ไม้ rosewood ครับ ดูดูโอ้ ผมโคตรชอบตัวเนี้ย แต่ตัวนี้จะแพงกว่า หกพันแปดร้อย เออนะครับด้านหลังจะเข้ม สุดยอด ถามว่าเสียงต่างกันยังไง ผมรู้สึกว่าไอตัว rosewood ตัวเมื่อกี้ครับ เสียงมัน balance ออกมาครบทุกย่านกว่านะ เออ ชอบ ต้องต้องมาลองด้วยนะ ก็ Veelah ตัวนี้ก็เป็น Top Solid อยู่ละ ราคามา หกพัน เองว่ะ ถ้าเรามีงบตั้งงบไว้ไม่เกินหมื่น อยากได้ทรงอย่างกับ Taylor Gs Mini ผมว่าต้องตัวนี้เลย ผมว่าคุ้มที่สุดในราคาหมื่นละ ไม่เกินหมื่นนะครับผม โอเค มาดู จุดเด่นของตัวนี้ก็เลย ผมจดไปก่อน Veelah นะครับก็คืองานดี เปิดกล่องมาประทับใจแน่นอนครับ เสียงดีนี่ส่วนตัวเลยเนาะแถวนี้แถวนครปฐมนี้คนใช้ Veelah โคตรถึงโคตรเยอะเลย โอเค อ่า จุดเด่นข้อที่สาม มาพร้อมกระเป๋า อย่างกับ Hipster นี่ โอ้โห เลอค่า กระเป๋าดีมากครับ ใครสาวก วินเทจวินเทจนี้ผมว่าถูกใจแน่นอนครับ นี่ครับ ฟองน้ำหนา โคตรหนา นะผมให้ดูกันเลย เอาไปลุยป่านี้ ชิลเลยฮะ นะครับ จุดเด่นข้อที่สี่นี่เองครับ ตัวนี้ใส่สาย Elixir มาโหสายสายกีตาร์นี้ชุดละมันห้าหกร้อยนะ เป็นสายทนเคลือบสนิมเลยครับ สนิมไม่ขึ้นแน่นอน ไปลุยป่าลุยน้ำนี้ สายนี้ยังปกติเลยครับ แต่กีตาร์ไปแล้วครับ <laughs> กีตาร์โดนน้ำก็ไปหมดแหละไอ้บ้าเอ้ยโอเค ตัวนี้ ใครที่ต้องซื้อตัวนี้หนึ่งเลย ผู้ที่ชอบพกพาไปไหนครับ อ่าใส่ไว้ในรถง่ายๆ เบื่อตัวใหญ่แล้วเบื่อเพราะตัวใหญ่มันยากยุ่งยากนะครับสองเลย ชอบทรง Taylor Gs Mini แต่ว่าไม่อยากซื้อมันราคามันจริงๆมันสองหมื่นหมื่นปลายๆ ถ้าเรามีงบแค่นี้ ลองดูตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับผม แล้วก็ข้อที่สามครับ ก็คือ กีตาร์ไซส์เล็กเนี่ยมันเล่นง่ายแน่นอนครับ เหมาะกับเด็กและผู้หญิงเพิ่งเริ่ม นิ่มเลย โอเค ข้อที่ผมว่าลูกค้าต้องตัดสินใจคือราคาครับ ราคาตัวเล็กของ Veelah เนี่ยมันราคาเท่าตัวใหญ่เลย หกพัน เนี่ยก็ได้พวก วี หนึ่ง ดี ตัวใหญ่นะ ก็ลองคิดดูครับว่า โอเคหรือเปล่ายังไง ก็ถ้าถูกใจตัวนี้สามารถมาลองได้ที่ร้าน Taodang นะครับ อยู่นครปฐมนะครับผม อยู่แถวหน้ามอศิลปากรครับ แต่ถ้าหากไม่สะดวกมารับเองครับ ทางเรายินดีจะส่งทั่วประเทศถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม อ่า มีโปรโมชั่นเยอะแน่นอน พร้อม set up อะไร ลอง ไลน์มาถามดูหรือโทรมาถามดู ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ครับ หรือ ไลน์ Official เต่าแดงตามด้านล่างนี้เลยนะครับผม อ่า ถ้าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ที่ Taodang music dot com ได้เลยนะครับผม โอ้เป็นเลนผ่าน โอเค ย้ำกันอีกทีนะครับ การซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณครับ แต่เครื่องดนตรีครับเป็นหน้าที่ของเต่าแดงครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ อย่างกับ Taylor Gs Mini อ่า